มาเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พามากินตะลิงปลิงจ้า เบิ่ง ดกคัก ต้นหลังบ้าน พี้ ลูกใหญ่คักเด้นี่ ข้างเทิงก็มีเด้ ต้นหลังบ้านเด้อพี่น้อง ประตูหลังบ้านแหม มีแต่คนมาขอเก็บกินเด้นี่ อันนี้ก็แม่นนี่ เด็กน้อยผู้ใหญ่มาขอเก็บกิน ดกคัก อันนี้ก็บ่ค่อยดกส่ำใดเด้ มันหล่นถิ่ม เพราะว่ามันเน่าถิ่มนะ บ่มีไผเก็บกิน เดี๋ยวมื้อนี้สิมากินให้เบิ่งเด้อ เปรี้ยวปากอยากกิน กินตรงใดดีน้อ กินตรงใดดี โอ้ย มือก็ เออเออเออ เอาพริกเกลือพี่น้อง กินไอ้บักสีดาเสร็จ พริกเกลือมันเหลือ มดกัด โอ้ย กินเบิดนี่ก็ตาหวานเลยแล้วเนาะ กินลูกใหญ่ก่อน ลูกใหญ่มันบ่ค่อยเปรี้ยวปานใด เด็กน้อยมักแฮงนี่พี่น้องนี่ มาเก็บกินซุมื้อ ส่วนมากจะเป็นเด็กน้อยเด้ เบิ่ง เอาสามลูกพอเนาะ นั่งกินก่อนนะ เบิ่ง อืม เปรี้ยว อื้อหือ ส้มคักพี่น้อง อยู่ข้างหลัง อื้อหือ โอ้โห ตัวหยังอยู่ข้างหลังตัวหยังหึเบิ่ง เบิ่ง แล้วขึ้นมาข้างหลังเพิ่น อะไรลูก ขึ้นป่ะ หืม ลูกเดียวบ่หมดละพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ไผอยากกินก็มาเก็บกินเด้อนี่ เบิ่งหลายคัก เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง